สวัสดีครับผมรัฐรัฐชัย Channel นะครับ ตรงนี้เราอยู่บริเวณกิโลเมตรที่สามศูนย์สี่นะ จุดจะสร้างสถานีรถไฟเรณูนครนะครับ ก็ ไปด้านนี้นะ ก็จะไป ป้ายหยุดรถบ้านนาถ่อน บ้านถ่อน บ้านนาถ่อน ป้ายหยุดรถนาถ่อน เออ นะครับ โทษที <laughs> จำชื่อผิดนะครับ ส่วนไปด้านนี้ก็จะไปทางสถานีรถไฟธาตุพนมนะ ตัวสถานีจริงๆต้องต้องเข้าไปข้างในนะ เดินเข้าไปข้างในอีกประมาณสัก เกือบแปดร้อยเมตรนะ อันนี้คือแผนที่มันจะอยู่ตรงจุดนี้นะ จุดที่จะกำลังจะ ทำการเวนคืนนะ ไปทางนี้ก็จะไปถนนชยางกูลนะ หมายเลขสองหนึ่งสองที่จะไปทางมุกดาหารอุบลราชธานีนะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปนครพนม อืม เดี๋ยวเดินมานะครับ จุดถนนที่มันเป็นจุดที่เวนคืนก็จะเสาเห็นเห็นเสาอยู่ตรงตรงที่มันมีตะข่ายสีน้ำเงินน้ำเงินไหมครับ ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ตรงเสาด้านนี้ นะครับ ที่แดงๆปักอยู่แนวด้านนี้ก็จะเป็น เฉียงเฉียงนะเฉียง เฉียงเฉียงอย่างนี้นะเฉียงอย่างนี้อ่ามาเฉียงอย่างนี้มานะครับ ไม่ได้ตัดแบบตรงๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้น บ้านหลังนี้น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนเรื่องของการถูกเวนคืนที่นะ ไม่รู้ว่า ตรงหลังนู้นโดนด้วยไหมนะหลังนี้โดนด้วยไหมไม่ไม่รู้นะ ยังไม่ได้เดินไปดู แต่ว่า อยู่ถ้าที่ดูในมุมอะไม่โดนนะครับ อ่าโอเค เนี่ยสถานีน่าจะไป น่าจะเดินเข้าไปทางนี้เห็นมีทำ เป็น ทางเข้านะ แล้วก็มีร่องรอย เป็น รถ รถหนักอ่ะนะครับรถหนักดูที่ถนนพังเลย นะเป็นรอยตีน น่าจะเป็นตีนตะขาบอะนะครับ เข้าทางนี้ น่าจะเป็นรถเครื่องมือหนักนะเห็นเสาอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เนี่ยก็น่าจะเข้าไปทางนี้แหละนะครับ แต่คงเข้าไปไม่ได้นะ เขา ไม่ขออนุญาตไม่ได้เดินเข้าไปแล้วกันนะครับ มันค่อนข้างไกลดูแค่ ประมาณนี้พอโอ้โหดิน ดินอย่างนี้ เดินนี้น่าจะจมเลยแหละเออ เดินได้หรือเปล่า ขออนุญาตนะ อ่ะยังพอเดินได้อยู่นะแข็งแข็งละมันโดนฝนนิดนึงโอ้โหแต่ก็ ไปดูเสากันขอดูเสาหน่อย อือหือ อือหืองานนี้บอกเลยเท้าขาว โอเคเสา บริเวณนี้ก็กิโลเมตรที่สามศูนย์สามนะครับสามศูนย์สามบวกแปดเจ็ดสี่นะครับก็จะตรงไปอีกประมาณสามสี่ร้อยเมตรนะ เห็นมีเหมือนเป็นหลังคาด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นเถียงนาหรือเปล่าหรือเป็นบ้านคนนะอยู่บริเวณนั้นนะ เออแต่ว่าต้องเดินเข้าไปเสามันจะเฉียงเฉียงเห็นไหมครับถ้าเฉียงแนวนี้แสดงว่า มันแนวทางรถไฟมันจะตัดไปแนวนี้นะครับประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเขาน่าจะสร้างถนนเข้าไปตรงนี้แหละสถานีรถไฟอยู่ข้างในนู้นนะครับเพราะว่า เวลาอยู่สถานีเป็นสถานีมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ใกล้ถนนมากนะครับ โอเค กิโลเมตรสาม ศูนย์สี่นะครับก็จะก่อสร้างเป็นสถานีรถไฟ เรณูนครนะครับสถานีนี้เออ เป็นสถานีชั้นสามนะชั้นสามนะก็อยู่ใน เขตเอ่อ อำเภอเรณูนครนะอ๋อตอนแรกผมตกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมัน อำเภอเมืองอำเภอ ธาตุพนม นะครับไอ้ตรง เอ่อนาถ่อนนะครับไปอยู่รถนาถ่อนแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นเรณูนครแล้วเป็นธาตุพนมอีกทีอ๋อมันมันมี มันมีขี่เข้ามาอีกนะครับจากถนนตรงนั้นแสดงว่า ไอตัวทางเนี่ยมันเลี้ยวเข้ามาในเขตของตัว ที่จะเข้าไปทางอำเภอเรณูนครนะเออบริเวณนั้นนี้ โอเคก็แวะมาถ่ายให้ดูครับ จุดนี้อีกสถานีหนึ่งแต่ว่า ทางมันเข้าไปไม่ได้นะถ้าเดินไปมันค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ มันไม่ค่อย มันมืดละนะครับก็เลยไม่ได้สำรวจเข้าไปนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็มีการปรับหน้าดิน บางส่วนแล้วนะครับมีน่าจะมีเครื่องจักร เข้าพื้นที่ไปปรับหน้าดินแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่มีก่อสร้างอะไรนะครับมองเข้าไปก็ยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ นะครับแล้วก็จุดบริเวณนี้ มองไปเนี่ย เนี่ยบ้านหลังนี้น่าจะโดนเบนคืนตอนข้างหน้าผมนะเดี๋ยวขากลับออกด้านนี้ดีกว่า ส่วนตรงนี้เสาที่ ไปแนวนี้ก็จะเป็นเวนคืน ทำจุด สะพานข้ามรถเหมือนกันเนาะ เหมือนเดิม โอ้เฉียงเฉียง เฉียงนี่มันก็จะโดนพอดีอ่ะผมว่าอาจจะไม่เต็มแต่ว่าโดนนะ โดนนะเดี๋ยว ต้องลองเดินข้ามไปดูสักหน่อยกันว่า มันมีเสาไหม เสามันปักอยู่ไหน แต่ก็ถ้าโดนเวรก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าการเวนคืนก็มีการจ่ายชดเชยไปแล้วเนาะ ด้านฝั่งสถานีอยู่ฝั่งนี้นะครับ แจ้งอีกทีหนึ่งด้านนี้ ไปทางสถานี ธาตุพนมนะครับเป็นสถานีระดับสองนะ เออ คราวนี้สถานีมันต่างกันยังไงสถานีระดับกลางระดับ เล็กแล้วก็ป้ายหยุดรถนะป้ายหยุดรถก็จะเป็นขบวนท้องถิ่นนั้นนะครับ ที่จะจอดนะครับ ส่วน ถ้าเป็นระดับสามเนี่ยบางสถานีก็จะเป็นรถเร็วจอดด้วย นะถ้าส่วนใหญ่นะก็จะมีจอดด้วย ไม่เห็นเสาบริเวณนี้เลยนะที่ปัก ไม่แน่ใจว่ามัน ปกติเขาก็น่าจะปักนะไม่เห็นเหมือนกัน อยู่บริเวณไหนไม่รู้ อาจจะต้อง ไม่เห็นนะพอข้ามมาฝั่งนี้ไม่เห็นเสาเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องโดนนะผมว่านะ อาจจะอยู่ข้างๆตรงบ้านนะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างนะครับ ตัวอาคารด้วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประเภทรถที่จะมาหยุดด้วยนะครับ สถานีชั้นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะจอดทุกขบวนอยู่แล้ว สถานีชั้นสองก็รถเร็วน่าจะจอด ทุกขบวนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษเนี่ยอาจจะไม่จอดนะครับ นะครับส่วนชั้นสามมันก็จะมี รถด่วนพิเศษเนี่ยน่าจะไม่จอดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรถ เร็วเนี่ยอาจจะมีจอดบ้างนะ ก็แล้วแต่เขาจะกำหนดเนาะ เพราะว่า แล้วแต่ว่า บางทีก็จะมีผู้โดยสารขึ้นหรือมีการปรับอีกทีหนึ่ง โอเค นี่เสา เสาแนวนะ ทางนี้บ้านนี้ไม่โดนนะ รู้สึกว่าบ้านนี้ไม่โดน ถ้าโดนก็โดนแบบเฉียดๆอ่ะ เฉียดแค่ด้านหลังนะครับ เสาไปไปบริเวณนี้คือแนว แนวอยู่ตรงนี้ โอเค ไปทางนี้นะ นี่นี่ไอ้เสาเสานี้มาจากนี้ โอเค มาตรงนี้ โอเค แสดงว่าไป ไปแนวนี้นะ แต่ถ้าไปแนวนี้บ้านข้างหลังเนี่ย น่าจะโดนนะ เพราะว่าทางมันเฉียงมาตรงนี้นะ ข้างหลังตรง ตรงเนี้ยโดน เวนคืนนะครับ อันนี้เป็นแนวทาง รถไฟครับ ทางคู่นะครับ ย้ำอีกทีนี้สถานีลำดับที่เท่าไหร่เนาะ เอ่อ <laughs> ลืมสามสิบเอ็ด เอ่อยี่สิบเก้าเอ้ยสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดนะ เออ ประมาณนี้ สถานีรถไฟ เรณูนครนะครับ ตัวนี้เป็นสถานีรถไฟ นะครับ ขนาดเล็กนะ ประมาณนี้ กิโลเมตรที่ สามร้อยสาม ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปสำรวจสถานีต่อไปอะไรก็ติดตามมาแล้วกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ